คำว่างีบแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริง กลับมาจากที่ฝึกงานตั้งใจว่าจะงีบแค่ สามสิบ นาที ตอนนี้ก็คือหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ สภาพตอนนี้แบบฉันควรทำอะไรก่อนดี ตื่นมาก็คือรีบเก็บโซฟาให้เป็นที่เป็นทางก่อน สิ่งแรกที่คิดได้เลยก็คือหิว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยอะทุกคน เห็นกรมอุตุบอกว่าฝนจะตก โอ้ยจะตกก็ตกมาเถอะรออยู่ แล้วก็จัดการเปลี่ยนผ้าสักหน่อยนะคะ เย็นนี้พ่อบ่นอยากกินข้าวปุกอเมก็เลยจัดให้เลยค่ะ ถ้าเป็นข้าวปุกเนี่ยอเมตุนไว้เยอะอยู่แล้ว อันนี้เป็นข้าวปุกของปาปาลีซูนะคะ แพ็คนี้มีทั้งหมด เจ็ดกลิ่นเลยค่ะ กลิ่นแรกก็จะเป็นกลิ่นใบเตย สีขาวเป็นข้าวปุกงา original มันม่วง ตามมาด้วยฟักทอง สีชมพูเป็นกลิ่นกุหลาบ ส่วนอันนี้เป็นข้าวปุกงา original เหมือนกัน สีสันสวยมาก น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ไปทอดนะคะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ก่อไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จัดการตั้งกระทะได้เลย แล้วก็เทน้ำมันลงไป เทลงไปเยอะๆเลยค่ะ พอหม้อของเราเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ข้าวปุกลงไปเลยค่ะ ปกติอเมจะหั่นชิ้นๆเวลาทอด แต่วันนี้จะลองทอดทั้งแผ่นดูค่ะ ฟังเสียงความกรอบ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่อเมลองทอดแบบทั้งแผ่น ตอนนี้เราก็ทอดข้าวปุกงา original ก่อนนะคะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลยค่ะ ส่วนสีเหลืองจะเป็นข้าวปุกงาฟักทอง หลายๆคนที่ติดตามอเมจะรู้ว่าอเมชอบกินข้าวปุกมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอเมจะชอบเอามาย่างค่ะ กินช่วงหน้าหนาวบอกเลยว่าเข้ากับบรรยากาศสุดๆ แต่พอเอามาทอดก็กินเล่นๆเพลินๆได้เหมือนกันค่ะ แต่บอกเลยว่ากินข้าวปุกเนี่ยอิ่มมาก อย่างมื้อเนี้ยเราไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยค่ะ พูดเพลินตอนนี้ทอดข้าวปุกครบทั้งเจ็ดชิ้นแล้วค่ะ เนี่ยทุกคนสีสันน่ากินมาก มาฟังเสียงความกรอบ
ว้าว
เรากับแม่อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ขอชิมสักหน่อยอุ้ยพอทอดแบบนี้แล้วมันก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม โอ้
ทุกคนดูความยืดของน้อง อันนี้ขนาดไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ ยังยืดอยู่เลยค่ะ เราจะกินคู่กับน้ำผึ้งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของพ่อค่ะ แม่ของเราก็น่ารักนะทำเสร็จก็เอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ ระหว่างนี้อเมอดใจไม่ไหวแล้วค่ะหิว จริงๆ ถ้าใครชอบกรอบกว่านี้สามารถทอดนานกว่านี้ได้นะคะ แม่ก็คือจิ้มน้ำจิ้มไปจุกๆเลยค่ะ หวานขึ้นตาแน่ กินไปกินมาเพลินมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูความยืดของข้าวปุกสิ เหมือนชีสเลยอะอันนี้จะเอาไปจิ้มกับนมข้น น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลทรายก็อร่อยเหมือนกันนะ ล่าสุดแม่ย่างหม่าล่ากินอีก ถามว่าอเมกินไหมก็กิน เรื่องกินเนี่ยผมสู้อยู่แล้ว